สวัสดีครับ ชาวผู้ติดตาม follower ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับผม ก็คลิปเนี่ยจริงๆอ่ะเคยพูดไปในคลิปรีว Facebook เคยอัดลง Facebook ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเราทำเป็นสาม อี พี นะครับ เพราะว่าคลิปรีว Facebook อ่ะมันพูดเยอะไม่ได้ พูดยาวไม่ได้ ความยาวเกิน สามสิบ วิไม่ได้มั้งผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าแล้วตอนนั้นผมก็พูดช้าพูดยานด้วยมันเลยทำให้คลิปนาน ก็เลยทำเป็นสาม อี พี แล้วลงคลิปรีว Facebook ไป แต่ผมขี้เกียจไปก๊อปมาครับ มันหลาย อี พี มันสาม อี พี สามคลิปอะครับ ก็เลยจะมาพูดรวบคลิปนี้ในคลิปเดียวเลย เนี่ยแค่พูดเกินไปก็เกิน สามสิบ วิแล้วครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับงาน Grab Win ตอนกลางคืนนะครับผม คือลูกค้า Grab Win อะผมถามหน่อยว่า พวกคุณเป็นอะไรกันนักหนา อ่า เดี๋ยวตอนเนี้ยมีรถวิ่งผ่านอยู่ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพูด ตอนเนี้ยผมถ่ายอยู่นอกบ้าน เนี่ยครับ ให้ให้รถบรรทุกผ่านไปก่อน อ่าโอเค รถผ่านไปแล้วขอพูดต่อครับ เกี่ยวกับงาน Grab Win ตอนกลางคืนนะครับผมลูกค้าที่เรียกงานตอนกลางคืนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ อ่า คือผมอยากทราบว่าพอพวกคุณเรียกงาน Grab ปุ๊บ พวกคุณยกเลิกปั๊บอะพอแบบประมาณสัก สองสาม นาที คนขับยังไม่ถึงจุดรับอย่างเงี้ย คุณกดยกเลิกกันเลยอะแล้วแบบผมก็สงสัยมากๆ คือ พวกคุณรอคนขับกันไม่ได้เลยเหรอ พอเป็นตอนกลางวันนะ บางทีคุณรอคนขับกันห้านาทีสิบนาทีคุณยังรอได้อะแต่พอเป็นตอนกลางคืนอะสองนาทีสามนาที พอคนขับยังไม่ถึงคุณกดยกเลิกกันแล้วอะทั้งทางนี้ในระบบอะมันให้รอคนขับได้ประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วแบบสิบนาทีหรือห้านาทีเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าอาจจะรอคนขับได้ห้านาทีมั้ง แต่ถ้าเป็นแบบคนขับไปถึงแล้วคนขับไม่เจอลูกค้าแบบเนี้ย ฝ่ายคนขับอย่างผมอ่ะจะต้องรอลูกค้าสิบนาทีถึงจะยกเลิกงานได้ แต่แบบลูกค้าคือ คนขับพอพอคนขับอย่างผมรับงานปุ๊บ ประมาณ สองสาม นาทีมั้งผมยังไม่ทันสตาร์ทรถเลยขยับรถขึ้นคร่อมรถปุ๊บกำลังจะกดสตาร์ทกำลังจะสตาร์ทรถอะหน้าจอเด้งขึ้นมาว่างานถูกยกเลิก คือเพิ่งผ่านไปแค่ สองสาม นาทีเองยังไม่ทันได้ออกรถเลยอะครับ ก็คืออ่ะถ้าเป็นแบบลูกค้าผู้หญิงอะผมยังเข้าใจได้นะว่าอ่ากลางคืนแบบเนี้ยเนี่ยมันเปลี่ยวอะอย่างที่ผมยืนอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูข้างหลังนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ ข้างหลัง เนี่ยพวกข้างหลังเนี้ย ผมก็เข้าใจได้เนี่ยครับ เนี่ยบางทีแบบ มันเปลี่ยวอ่ะผมก็อ่ะถ้าเป็นแบบนี้สมมติผมก็พอเข้าใจได้ว่ามันเปลี่ยว นี่ผมออกมาถ่ายนอกสถานที่เพื่อให้เห็นเหตุการณ์จริงด้วยเลย แต่ไม่ใช่จุดรับนะครับ อันนี้เป็นแถวบ้านผมเอง แต่ก็ถ่ายให้ดูว่า เออ ถ้าเกิดลูกค้าเรียกงาน Grab Win ก็เข้าใจว่ามันเปลี่ยว แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเปลี่ยว คุณหลบตามสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่น ในอาคารในเซเว่น ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วคุณกลัวอันตรายอ่ะ คืออาอาจจะมีเสียงรถดังหน่อย อ่าโอเค พูดต่อนะครับ รถผ่านไปละ ก็อย่างที่พูดอะพูดวนไปหลายรอบแล้วอะก็คือ ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงอะถ้าคุณคิดว่ามันเปลี่ยวคุณกลัวอันตราย คุณหลบอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยก่อน เช่น ในอาคารหรือในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ หรือในอาคารที่พักคุณก็ได้อะแล้วพอคนขับมาถึงคุณค่อยออกมาก็ได้ เพราะคนขับยังไงคนขับเขาก็ต้องรอคุณสิบนาทีอยู่แล้ว แบบ คือคุณ ไม่ไม่คุณไม่รอคนขับอะพอ คือแบบพอระบบหาคนขับให้ปุ๊บพอผมกดรับงานปุ๊บผ่านไปสองนาที ผมยังไม่ไปถึงคุณยกเลิกเลย คือแบบบางทีผมอยู่ห่างจากคุณประมาณสามกิโลสี่กิโลอะครับ แล้วคุณไม่ให้เวลาผมขับรถหน่อยเหรอ ก็คือ ในกรุงเทพอะขับรถสามกิโลสี่กิโลมันก็ใช้เวลาอยู่นะ ถึงแม้จะเป็นตอนกลางคืนถึงแม้จะรถโล่งก็เหอะ แล้วไหนกว่าผมจะออกมาอีกกว่า ผมจะเตรียมตัวกว่า ผมจะสตาร์ทรถได้อะ พอผ่านไปสามนาทีอะผมกำลังจะสตาร์ทรถกำลังจะไปแล้วอะพวกคุณกดยกเลิกกันเลยอะ คือคุณไม่เห็นใจคนขับกันหน่อยเหรอครับ บางทีกว่าคนขับเขาจะได้กันแต่ละงานอะอะผมก็รู้ผมก็เข้าใจว่า คุณอาจจะรีบตอนกลางคืนคุณอาจจะอยากได้รถรีบกลับบ้าน แต่คนขับก็ต้องรีบทำรอบเหมือนกันนะครับ แล้วแบบ คือก็เสียดายอ่ะ คืออะคลิปคลิปนี้อาจจะพูดไม่คล่องหน่อยนะครับ เนื่องจากอยู่ข้างนอกอะเสียงรถมันดังทำให้ผมพูดสมาธิเสียสมาธิในการพูดอะแล้วผมเองก็แบบ เครียดกับที่เจอลูกค้าประเภทเนี้ยแบบ รับงาน Grab วินปุ๊บ โดนยกเลิกปั๊บ ก็อยากจะฝากลูกค้าหน่อยนะครับผม ก็รอคนขับสักนิดนึง ประมาณสักห้านาทีหกนาทีก็ได้ครับ เวลากลางคืนอ่ะ ถ้ากลัวอันตรายก็หลบอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนก็ได้ครับ ก็ฝากฝากลูกค้าหน่อยนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยลูกค้าดูหน้าผมไว้เลยก็ได้ครับ ผมคนขับ Grab วินนะครับผม รับงาน Grab วินอยู่โซนคลองเตย พระรามสามพระรามสี่สาทรนางลิ้นจี่ สุขุมวิทอโศก นานา รัชดา พระรามเก้า ก็ รับงาน Grab วินอยู่ประมาณเนี้ยครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนเหล่านี้แล้วเรียกงาน Grab วินอ่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะ ฝากหน่อยนะครับ ฝากรอคนขับหน่อย ก็เข้าใจอยู่ว่า เออ คุณอยากได้รถ อยากรีบกลับบ้าน แต่ คนขับเขาก็อยากได้ตังค์เหมือนกันนะครับผม แล้วคนขับเขาก็รีบไปรับคุณอยู่แล้วล่ะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนขับเขาจะลีลาไปเพื่ออะไรอ่ะ คือเขาจะส่งงานช้าส่งงานเร็วเขาก็ได้เงินตามค่าโดยสารที่คุณจ่ายอ่ะ คืออยากให้แบบใจเขาใจเรานะครับอ่ะในเมื่ออ่ะผมผมเข้าใจคุณแล้วอ่ะว่าแบบคุณต้องการรถเร็วๆยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะกลัวอันตรายแบบ กลับบ้านดึกมันเปลี่ยวกลางคืนเนี่ยอย่างอย่างตอนผมยืนอยู่เงี้ย มันก็ปริถือว่าเปลี่ยวอยู่นะ ก็อาจจะมีรถวิ่งผ่านไปบ้างอ่ะแต่มันก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าเปลี่ยวก็ถือว่าอันตราย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าแบบ ผมเป็นคนขับแล้วผมก็พูดได้นะก่อนผมจะมาเป็นคนขับอ่ะผมก็ใช้บริการ Grab มาก่อนผมก็เป็นลูกค้ามาก่อนผมก็เข้าใจนะครับผมเข้าใจมาตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ขับ Grab นะไม่ใช่ว่าผมมาแบบ มารู้ตอนที่ผมขับ Grab แล้วอ่ะว่าแบบ คือผมรู้มันอันตรายดึกๆสมัยเนี้ยไม่ว่าจะสมัยนี้หรือสมัยไหนอ่ะกลางคืนมันเปลี่ยวมันอันตรายหมดแหละ แต่ฝากลูกค้าหน่อยนะครับผมกราบนะครับผมขอร้องนะให้ผมไหว้ก็ได้ กลางคืนอ่ะ คุณรอคนขับสักนิดนึงนะครับผมหลบตามสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนก็ได้อ่ะ คือคุณไม่ไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้นอ่ะ หรือคุณอาจจะแชทอาจจะโทรถามคนขับก็ได้อ๋อพี่คะพี่อยู่ตรงไหนคะพี่นะพี่ อ่ะเสียงรถดังเสียงรถบรรทุกมาเดี๋ยวขอหยุดพูดก่อนนะครับให้รถผ่านไปก่อน นี่นะครับ รถ ก็อ่าอยากจะฝากลูกค้าหน่อยนะครับอ่าแชทถามคนขับก่อนก็ได้อ๋อพี่คะพี่อยู่ตรงไหนคะพี่อยู่ห่างจากจุดรับมากไหม เพราะอะไรทำไมพี่ถึงมาช้าล่ะคะพี่อยู่ไกลหรือว่ายังไงเหรอคะ เออแบบ ก็ถามคนขับก็ได้คือในระบบอะมันก็มีให้แชทถามมีให้แชทหาคนขับอยู่อะ ไม่ใช่ว่าแบบพอ สองสาม นาทีคุณกดยกเลิกเลยอย่างเงี้ย เนี่ยคือความในใจคนขับ Grab อย่างผมที่โดนยกเลิกงานอ่ะโดยเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะ คือกลางคืนมันก็หางานยากอยู่แล้วถ้าเป็นกลางวันผมยังเข้าใจแบบโดนยกเลิกเออขับรถไปที่อื่นก็ได้เดี๋ยวก็มีงานเพราะกลางวันงานมันเยอะแยะแต่ว่าคนขับสายกลางคืนอย่างผมอ่ะ งานมันน้อยอยู่แล้วแล้วมาโดนยกเลิกงานอีกอ่ะ หรือถ้าจะให้ผมแบบ ให้เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับคำว่าเตรียมพร้อมตลอดเวลาแบบให้ไปขับรถวนหางานอย่างเงี้ยกลางคืนอ่ะจะบ้าหรือเปล่า คืออะผมเคยลองทำแล้วจริงๆอ่ะแบบบางคืนอ่ะผมไม่ได้งานเลยด้วยซ้ำแบบบางคืนอ่ะผมขับรถขับรถวนเป็นสิบกิโลเลยนะอ่ะเนี่ยผมอยู่คลองเตยอ่ะ ผมออกสตาร์ทจากคลองเตยผมขับไปไปออกถนนพระรามสี่ตรงไปจนถึงบ่อนไก่ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรงแยกสีลมเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำริปะตรงไปจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ แล้วก็ไปจนถึงสามเหลี่ยมดินแดงเลยไปเลี้ยวซ้ายเข้าอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมาที่ถนนพญาไทตรงมาเรื่อยๆมาเลี้ยวซ้ายตรงถนนเพชรบุรีแล้วก็ยิงยาวถนนเพชรบุรี มาเลี้ยวขวาเข้าสุขุมวิทซอยสามสุขุมตรงนานา แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าอโศกคือเนี่ย ขับอ้อมเป็นสิบกิโลเลย ไม่มีสักงานนะ ก็คือเนี่ยสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยเออมึงอยากได้งานมึงก็หางานดิผมเคยขับแล้ว ขับเป็นสิบกิโลไม่ได้สักงานเสียน้ำมันไปเยอะมาก ไม่คุ้มครับ ผมก็เลยต้องรองานอยู่แถวบ้านเนี่ย แล้วก็นั่นแหละ พอได้งานปุ๊บ ขนาดว่าแบบเร็วสุดๆแล้วนะสามนาทีกำลังจะไปแล้วนะ แต่ลูกค้าก็ไม่รอ ฝากลูกค้าสักนิดนะครับผม ถ้า คุณถ้าคุณคิดว่ามันนานอ่ะ รถมาอีกแล้ว ถ้าคุณคิดว่ามันนานอ่ะ คุณโทรถามคนขับหรือแชทถามคนขับเลยครับ พี่คะพี่รีบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ อ่าพอดีว่าหนูกลับบ้านค่ะ หรืออ่าตรงที่หนูอยู่มันเปี่ยวมันอันตรายมากค่ะ พี่หนูกลัว หรือไม่ก็คุณก็นั่นแหละ คุณก็แชทถามแชทคุยโทรหาคนขับก็ได้ ว่าให้เขารีบให้หน่อย หรือเพราะอะไรทำไมเขาถึงนานเขารีบให้เขารีบให้หนูหน่อยได้ไหมรีบให้ผมหน่อยได้ไหม ฝากลูกค้านะครับผมฝากลูกค้าที่เรียกใช้บริการ Grab วินตอนกลางคืนนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่องอ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Grab Rider คนขับ Grab ฟุกหรือเบลขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย รถมาพอดีเลย เดี๋ยวจบคลิปแล้ว ไปละ